同学们好，欢迎你们来到学习中文。สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อนางสาวลลิชดาวงดอนมานะคะ หรือว่าเหล่าซือมิ้งค์นั่นเอง มีหน้าที่รับผิดชอบในรายวิชาสอนภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ค่ะเหล่าซือก็ขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านที่อาจรับชมคลิปนี้กับนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้เหล่าซือก็จะมาสอนในเนื้อหาภาษาจีน ในรูปแบบออนไลน์ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลย ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของวันนี้นะคะ เหล่าซือก็เอาคำศัพท์มาฝากก่อน ก่อนอื่นเลยเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลย ไปเริ่ม 生词คำศัพท์ ในส่วนของคำศัพท์ในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับความสวย ความหล่อ เป็นการชม จะบอกว่าคนนี้สวย คนนั้นหล่อ ในภาษาจีนเขาพูดว่ายังไง ไปดูคำศัพท์กันแรกกันเลย หล่อ ในภาษาจีนคำว่าหล่อ เรียกว่า帅帅แปลว่าหล่อนะคะ มาดูคำต่อไป สวย สวยในภาษาจีนเรียกว่า漂亮漂亮แปลว่าสวยนะคะ ต่อไปคำว่าน่ารัก น่ารักในภาษาจีน เรียกว่า可爱可爱แปลว่าน่ารักนะคะ คำนี้เราสามารถใช้ชมเพื่อนก็ได้นะ เช่น你很可爱แปลว่าคุณน่ารักมากๆ ประมาณนั้นนะคะนักเรียน อ่ะมาดูคำต่อไปกันเลย ลิง ลิงในภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย มีใครรู้จักไหม โหจื้อ โหจื้อ แปลว่าลิงนะคะ อ่าคำว่าดีใจในภาษาจีนเรียกว่า เก้าซิ่ง เก้าซิ่ง แปลว่าดีใจนะคะ คำต่อไปคำว่าฉลาด ฉลาดในภาษาจีนเรียกว่า ชงหมิง ชงหมิง แปลว่าฉลาดนะคะ คำนี้เราสามารถใช้ชมเพื่อนได้ เช่น你很聪明แปลว่าคุณฉลาดมากๆ ค่ะ เมื่อกี้เหล่าซือก็ได้อ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟังและดูกันแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนมาอ่านตามเหล่าซือนะคะ โดยที่เหล่าซืออ่านให้ฟังสองรอบ และนักเรียนก็อย่าลืมอ่านตามเหล่าซือด้วยนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลย 帅帅帅แปลว่าหล่อนะคะ ไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ มาดูคำต่อไป 漂亮漂亮漂亮แปลว่าสวย ไหนนักเรียนลองอ่านตามสิคะ มาดูคำต่อไปกันเลย 可爱可爱可爱แปลว่าน่ารักนะคะ ไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ 火子火子แปลว่าลิง ไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ หลังจากอ่านคำศัพท์ตามเหล่าซือแล้ว เหล่าซือยังมีเพลงฝึกทักษะภาษาจีนมาให้นักเรียนฟัง ลองฟังและฝึกร้องตามได้นะคะ
如果开心，你就跟我拍拍手。如果开心，你就跟我拍拍手。如果感到开心，你就跟我拍拍手。如果开心，你就跟我拍拍手。
如果开心你就跟我跺跺脚。如果开心你就跟我跺跺脚。如果感到开心你就跟我跺跺脚。如果开心你就跟我跺跺脚。如果开心你就跟我大声喊。如果开心你就跟我大声喊。如果感到开心你就跟我大声喊。如果开心你就跟我大声喊。如果开心你就跟我一起做。如果开心你就跟我一起做。如果感到开心你就跟我一起做。如果开心你就跟我一起做。
练一练 ฝึกสนทนา 她漂亮吗？เขาสวยไหม 她很漂亮。เขาสวยมาก 他帅吗？เขาหล่อไหม 他很帅。เขาหล่อมาก 猴子聪明吗？ลิงฉลาดไหม 猴子很聪明。ลิงฉลาดมาก 大象聪明吗？ช้างฉลาดไหม 大象很聪明。ช้างฉลาดมาก 他们可爱吗？พวกมันน่ารักไหม 他们很可爱。พวกมันน่ารักมาก ค่ะนักเรียน เหล่าซือก็ยังมีเพลงฝึกทักษะในด้านการฟังภาษาจีนมาฝากอีกหนึ่งเพลง ลองไปฟังกันเลยนะคะ นักเรียน
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
ค่ะ เราก็มาถึงสคริปต์สไลด์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เหล่าซือก็ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนกันในวันนี้ด้วยนะ และอย่าลืมฝึกฝน ทบทวนคำศัพท์ และร้องเพลงของเหล่าซือด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เหล่าซือเป็นห่วง และเจอกันค่ะ